เชิญชวนน้องพี่จักรยานขับขี่ง่ายกว่า ขอเชิญลุงป้า นาอามาปั่นด้วยกัน ใช้กันทั่วเมืองไม่หมดสิ้นเปลืองน้ำมันชัยนาทเมืองจักรยานรวมปั่นพร้อมกันทั่วเมืองเชิญชวนทุกท่านจักรยานมียืมให้ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วรีลดการขับขี่สิ้นเปลืองรถยนต์วุ่นวายมลพิษควันร้ายทั่วเมืองจักรยานลดการสิ้นเปลือง
เป็นครั้งแรกนะคะที่จังหวัดชัยนาทจัดโครงการชัยนาทเมืองจักรยานค่ะด้วยการปั่นจักรยานบนระยะทาง 4 กิโลเมตรจากหน้าศาลากลางจังหวัดไปยังคันกั้นน้ำหนองระแหงเพื่อส่งเสริมแล้วก็ปลูกฝังให้ชาวบ้านหันมาใส่ใจการออกกำลังกายแล้วก็ใช้จักรยานในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะด้วยการยืมจักรยานจากเทศบาลเมืองชัยนาทเจ้าของโครงการที่นำร่องด้วยการนำจักรยาน 200 คันจัดสรรให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใน 18 ชุมชนนำไปใช้ได้ฟรีนะคะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ก็มีข้อแม้นะคะว่าต้องบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ค่ะ
คือเมืองจักรยานของเทศบาลเมืองชัยนาทนะครับ จุดเริ่มต้นเลยจริงๆ ก็คือว่าตอนนี้คนนิยมหันนิยมใช้จักรยานกันมากขึ้นนะครับ และเทศบาลก็เล็งเห็นว่าอยากจะ คือตอนนี้เขาขี่ไปเรื่องของออกกำลังกายนะครับ เทศบาลเล็งเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของการที่จะให้เป็นจักรยานแม่บ้าน คือจับจ่ายใช้สอยขี่ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้สำหรับ ผู้สูงอายุก็ได้เด็กก็ได้เด็กนักเรียนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำ หลักๆ เลยเราอยากจะทำให้เมืองเราเป็นมีอัตลักษณ์นะครับ เป็นเมืองจักรยานนะครับ และยังลดพลังงานนะครับ แล้วก็เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้กับคนที่ใช้จักรยานด้วย
สำหรับครั้งนี้นะคะมีนักปั่นจักรยานทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 400 คันค่ะซึ่งบางคนนั้นบอกว่าเพิ่งจะหันมาให้ความสนใจกับการปั่นจักรยานเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะโครงการชัยนาทเมืองจักรยานค่ะจับมือกับชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพและการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาททำกิจกรรมทั้งเมืองเพิ่มเติมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะหลังจากชมรมนี้ได้จัดกิจกรรมเป็นประจำสัปดาห์ละ2ครั้งต่อเนื่องมาเกือบ2ปีแล้วก็เตรียมเจรจากับแม่ค้าในเมืองเพื่อมอบส่วนลดสินค้าให้กับผู้เข้าร่วมโครงการในอนาคตอีกด้วยค่ะ
เมืองจักรยาน ลองตรองดูเถิดนา ขวัญใจ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากัน เทศบาลชัยนาทประกาศพี่น้องชาวบ้านอัตลักษณ์เมืองจักรยานที่ปั่นใช้กันทั่วเมืองเชิญชวนน้องพี่สุขภาพจะดีทั่วหน้า เชิญชวนหันมาประหยัดตัดความสิ้นเปลืองสองเท้ารวมปั่นขับขี่ใช้กันทั้งเมือง City of Bike ลือเรื่องชัยนาทเมืองจักรยาน ลองตรองดูเถิดนา ขวัญใจ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากัน เทศบาลชัยนาทประกาศพี่น้องชาวบ้านอัตลักษณ์เมืองจักรยานที่ปั่นใช้กันทั่วเมืองเชิญชวนน้องพี่สุขภาพจะดีทั่วหน้า